สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาลี่มีวิดีโอของโปรดประจำเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนามาฝากค่ะขอบวกเป็นสองเดือนแล้วกันนะคะทำไม่ทันนะก็วันนี้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะสาลี่จะเริ่มตั้งแต่จากผมการดูแลเส้นผมไปก่อนละกันนะสาลี่มีแชมพูกับ conditioner ตัวโปรดสองอันนะคะอันนี้เป็นของ L'Oreal Everstrong นะเป็นเขาเรียกว่า packaging แบบใหม่นะคะ packaging แบบเก่าจะเป็นตัวสีเขียวเหมือนกันแต่เป็นเขียวอ่อนๆนิดนึงนะสาลี่เนี่ยเป็นแฟนประจำรุ่นนี้เลยนะคะ คือลองมาหลายยี่ห้อแล้วอ่ะ drugstore ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยสาลี่ว่าตัวนี้คือตัวที่แบบดีที่สุดเท่าที่เคยลองมาเลยจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลอง L'Oreal รุ่นนี้นะสาลี่แนะนำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย L'Oreal เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันกับ Kérastase นะคะแล้วก็สาลี่เคยลองของ Kérastase แล้วตัวครีมนวดผมครีมหมักผมเนี่ยสาลี่ว่ามันไม่ได้ต่างกันมากเลยจริงๆจะบอกว่าสาลี่ชอบตัวนี้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยมันอาจจะแพงกว่าพวกเอ่อ range ราคาปกตินิดนึงแต่ว่ามันมันคุ้มค่าจริงๆนะคะ ตัวแรกเนี่ยสาลี่จะพูดถึงแชมพูกันก่อนแชมพูเนี่ยพอสระไปแล้วผมจะแบบว่า นุ่มเลยอ่ะแค่ลงแชมพูผมก็นุ่มแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยสาลี่ชอบสีเขียวเพราะว่ามันเป็นกลิ่นโรสแมรี่มิ้นท์เป็นแชมพูที่ปราศจากซัลเฟต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ปราศจากเกลือรุนแรงแล้วก็ปราศจากพาราเบนมีส่วนผสมจากพฤกษาธรรมชาติแล้วก็ไม่มีการทดลองกับสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น cruelty free ใครที่แบบว่ารักสัตว์น้องหมาน้องแมวทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบลายนี้ด้วยนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยหลายๆคนรู้ว่าสาลี่เป็นคนที่ไม่ชอบ conditioner เลยนะสาลี่จะลงพวก treatment hair treatment แทน conditioner เพราะว่าหนึ่งแหละสาลี่เป็นคนผมเส้นใหญ่แล้วก็เป็นคนผมเยอะผมหนานะคะก็รู้สึกว่า conditioner ปกติมันบำรุงไม่ มันเข้มข้นไม่พอแต่ว่าเจ้าตัวนี้สาลี่โอเคเลยนะ conditioner ของรุ่นนี้สาลี่ว่ามันแบบมันเข้มข้นดีมันใช้ไปแล้วผมมันนุ่มดีแปลกเหมือนกันสาลี่ไม่สามารถหาตัวทรีทเมนต์ที่เป็นกระปุกของสีเขียวได้เลยสาลี่เจอแต่สีทองแล้วก็สีชมพูนะไม่เคยหาสีเขียวได้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันดีมากคนเลยมาซื้อบ่อยๆจนมันขาดสต็อกอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันดีจริงๆนะคะแนะนำให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองไปลองแชมพูรุ่นนี้กัน อีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นแชมพูเหมือนกันแต่ว่าเป็น dry shampoo นะคะจากยี่ห้อ Toni and Guy Dry Shampoo Two Day Freshness เลยนะคะสาลี่เป็นแฟนประจำ Batiste หลายๆคนรู้นะคะทีนี้ก็แบบอยากลองหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาบ้างนะคะอยากรู้ว่าในเมืองไทยเนี่ยมันมี dry shampoo กี่ยี่ห้อนะคะเท่าที่เจอตอนนี้เจอหลายยี่ห้อแล้วเหมือนกันเพราะว่าคนเริ่มมานิยมใช้มากขึ้นเพราะว่าการสระผมทุกวันมันก็ไม่ดีเสมอไปนะแล้วเวลาที่เราผมมันเนี่ยคนที่ผมมันบ่อยๆอย่างซาลี่เนี่ยสระไปวันกว่าๆก็มันแล้วตรงโคนก็จะมันแล้วฉะนั้นไอ้พวกนี้เนี่ย ใช้ได้ดีช่วยได้ดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาแพงกว่า Batiste นะคะ แล้วก็แต่ว่าได้ปริมาณมากกว่านิดนึงนะคะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือเวลาที่เราฉีดไปแล้วผงขาวๆมันจะน้อยกว่าของ Batiste ค่ะ ฉะนั้นมันก็เหมือนกับเวลาที่เราหวีออกเนี่ยมันจะหวีออกได้เร็วกว่าตัว Batiste นั่นเองนะคะ ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันจริงๆชอบทั้งสองตัวค่ะ เพียงแต่ว่าเดือนที่ผ่านมาสลิปเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้แล้วก็รู้สึกชื่นชอบเหมือนกัน ผลิตภัณฑ์บำรุงผมอีกชิ้นหนึ่งมาจากแบรนด์แบรนด์นี้ค่ะ เป็นของ Josie Maran Argan Oil Hair Serum นะคะสลิได้มาเป็นขนาดไซส์ทดลองเขาอยู่ในเซตเป็นพวก Holiday Set อะค่ะ ตอนนี้ Josie Maran วางที่สยามเซ็นเตอร์ที่ใน Sephora เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นี้นะคะ ไปดูได้ที่ Sephora สยามเซ็นเตอร์นะคะ ราคาอาจจะแพงกว่าที่เมืองนอกนิดหน่อยนะคะเจ้าตัวนี้สลี่ใช้มาเกือบจะหมดแล้วค่ะ เป็น oil ที่ดีมากๆเลย ใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันซึมเร็วไปกับเส้นผมของเรา มันไม่เหลือติดให้เหนียวให้เหนอะระหว่างวันนะคะสลี่ชอบ เจ้าตัวนี้นะ เวลาที่เพื่อนๆใช้นะ ส่วนใหญ่ปกตินะ เวลาที่ใช้ oil ส่วนใหญ่สลี่แนะนำให้ทาตรงตอนที่ผมของเรามันยังหมาดๆอยู่ค่ะ เวลาที่มันหมาดเนี่ยมันจะซึมเข้าไปสู่เส้นผมของเราได้ดีมากกว่าตอนที่เราเอาไปทาตอนที่ผมแห้งแล้วสลี่ชื่นชอบมากเลยเจ้าตัวนี้นะคะ คิดว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยอาจจะไปสอยไซส์จริงมาเลย มาถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับผิวหน้าของเราบ้างค่ะสลี่จะเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนนะ เป็นของ Beauty Cottage ค่ะ Green Apple and Sage Acne Control and Pore Minimizing Daily Facial Cleanser นะคะ ชื่อยาวมากเลย <laughs> ตัวนี้เนี่ยทาง Beauty Cottage เนี่ยส่งมาให้ใช้จริงๆเอามาให้ถึงบ้านเลยนะคะ เนื่องจากว่าสลี่รีวิวผลิตภัณฑ์หลายๆตัวของ Beauty Cottage นะคะเขาเลยติดต่อมาอยากจะส่งของมาขอบคุณที่สลี่รีวิวของให้เขานะคะ เจ้าตัวนี้สลี่ชอบยังไงก็คือมันเป็นกลิ่น Green Apple ก็คือกลิ่นของมันจะค่อนข้างสดชื่นนิดนึงสลี่ใช้เจ้าตัวเนี้ยตอนช่วงเช้านะคะ มันทำให้ผิวดูสดชื่นเหมือนแบบมันตื่นตัวมากยิ่งขึ้นสลี่จะไม่ใช้เจ้าตัวนี้ตอนเย็นเดี่ยวๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น daily มันจะไม่ทำความสะอาดพวก makeup หรือว่า บี บี หรือว่าครีมกันแดดได้ดีเท่าไหร่นะคะ จะใช้ในตอนเช้าซะมากกว่า ก็คือเหมือนกับว่าเราจะปลุกให้ผิวมันตื่นนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเจลใสๆสีเขียวอ่อนๆค่ะ แล้วก็สลี่ค่อนข้างชื่นชอบกลิ่น แล้วก็ความรู้สึกที่ได้หลังจากการใช้ อีกตัวหนึ่งเป็นสเปรย์น้ำแร่ค่ะ เป็นของ Avene นะคะสลี่ลองสเปรย์น้ำแร่ที่แบบขายในซูเปอร์มาร์เก็ต drugstore ประมาณ สาม ยี่ห้อ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สลี่โปรดมากที่สุดนะคะ หนึ่งเลยก็คือสเปรย์เขามันอัดแน่นแล้วก็มันละเอียดกว่าตัวอื่นๆนิดนึง ความต่างไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่ามันต่างกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเคลมมาว่ามันปลอดภัยมาก ผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ดี แล้วก็เวลาที่สเปรย์ไปอย่างที่บอกว่า บี เอ เขาเคลมมาเลยว่าสเปรย์เข้าปากไปก็ยังกินได้นะคะ มันเป็นน้ำแร่ที่ค่อนข้างจะปลอดภัย แล้วก็ เขาเรียกว่าอ่อนโยนจริงๆสาลี่ค่อนข้างชื่นชอบเจ้าตัวนี้นะทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพสาลี่ว่ามันโอเคทีเดียว ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าอีกชิ้นหนึ่งไม่พูดไม่ได้แล้วชอบมากๆถึงขนาดจะไปซื้อขวดใหญ่มาเลยนะคะอันนี้เป็นขวดที่สองแล้วก็เป็นขวดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเจ้าตัวนี้มาจาก The Body Shop ค่ะชื่อของเขานะคะก็คือ Drops of Youth นะคะเป็น drop ที่ทำให้เราทำให้ผิวของเราเต่งตึงแล้วก็คงความอ่อนเยาว์เอาไว้นั่นเองนะคะสาลี่ชอบเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเจลเซรั่มค่ะสาลี่เป็นคนที่ผิวมันมากเลยฉะนั้นจะไม่ชอบโลชั่นจะไม่ชอบครีมอะไรหนาๆเลยนะคะเพราะมันยิ่งพอกเข้าไปน้ำมันมันก็ยิ่งเพิ่มไปอะนะจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเจลค่ะเนื้อเจลมันซึมซาบเข้าไปสู่ผิวได้เร็วมากจริงๆแบบใช้ครั้งแรกแล้วประทับใจจริงๆสาลี่อยากให้เพื่อนๆไปลอง drop ลงบนผิวที่หลังมือเนี่ยแล้วเราก็ลองลูบๆดูจะรู้สึกได้เลยว่ามันซึมเร็วแล้วมันก็แห้งเร็วแล้วมันก็ไม่เหนียวเนอะหนะแล้วมันทำให้ผิวแค่ครั้งแรกที่ใช้นะมันทำให้ผิวดูตึงๆขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ โปรดมากจริงๆอ่ะคือแบบเป็นสกินแคร์ตัวที่โปรดจริงๆแล้วก็ราคามันไม่ได้แบบว่าสูงเหมือนแบบ high-end แตะไม่ได้นะคะจริงๆขวดนี้อยู่ได้หลายเดือนเลยทีเดียวเขาบอกว่าใช้ทีละนิดนะคะหยดเดียวก็พอแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วสาลี่เนี่ยใช้ทั้งหน้าและคอด้วยก็เลยใช้สองหยดนะคะชอบมากจริงๆแนะนำให้ไปลองดูที่ที่ช็อปเลยนะคะไปลองแตะเนื้อไปลองสัมผัสดูแล้วก็อาจจะหลงรักเหมือนสาลี่ก็ได้ เข้ามาถึงในเรื่องของเมคอัพกันบ้างค่ะแต่ว่าสาลี่จะพูดถึง base makeup กันก่อนนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ละกันนะคะเป็นของ Dior นะตัวนี้ก็คือ Glow Maximizer Light Boosting Primer ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งละ Primer คือหน้าที่การทำงานมันทำได้หลายอย่างมากสาลี่รีวิวไปบ้างแล้วนะคะหนึ่งเป็น primer ทำให้เครื่องสำอางเราติดทนมากยิ่งขึ้นสองเอาไปผสมกับรองพื้นทำให้รองพื้นที่แบบมีเนื้อด้านๆเนี่ยดู glow ขึ้นดูผิวมีสุขภาพดีขึ้นเหมือนเรามีแค่รองพื้นขวดเดียวแล้วเราสามารถเลือกใช้แบบเป็นด้านก็ได้เป็นแบบ glow ก็ได้นะคะก็คือมันมันช่วยได้และอย่างหนึ่งคือทำมาเป็นไฮไลท์ที่สาลี่ชอบใช้เจ้าตัวนี้มากที่สุดเลยก็มีสองวิธีด้วยกันหนึ่งก็คือเอาไปผสมกับรองพื้นอีกอย่างหนึ่งก็คือทำมาเป็นไฮไลท์เลยวันนี้สาลี่ก็ใช้ด้วยตรงนี้ไฮไลท์แบบนี้นะคะคือมันเป็นไฮไลท์ที่แบบ shimmer มันละเอียดมากแล้วมันก็ บอกไม่ถูกอะใช้แล้วมันแบบ บอกได้เลยว่าเป็นตัวโปรดที่สุดณตอนนี้ณตอนนี้ในบรรดาไฮไลท์ทั้งหมดที่สาลี่มีไฮไลท์แบบน้ำนะคะแบบน้ำและแบบครีมจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดเจ้าตัวนี้เป็นธรรมชาติแล้วมันก็แบบ shimmer ของมันละเอียดมากจนกระทั่งมันเล่นแสงได้แบบ ได้ดีมากอะเออแนะนำจริงๆใครที่กำลังคิดอยู่สาลี่ฟันธงให้เลยว่าซื้อเลยนะตัวนี้แบบาก ชอบมากจริงๆ มาถึง Eyeshadow Base กันบ้างค่ะสำหรับสาวๆที่มีชีวิตยุ่งวุ่นวายเหมือนสาลี่แล้วก็แบบว่ามีเวลาแต่งหน้านิดเดียวจริงๆนะคะไม่ได้มีเวลามานั่งละเมียดละไมพิถีพิถันอะไรมากมายก็สาลี่ใช้เจ้าตัวนี้เลยนะเป็นของ Bobbi Brown นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Long Wear Cream Shadow Stick สีที่สาลี่มีก็คือสี Velvet Plum นะคะเป็นแบบดินสอแบบนี้นะคะตัวที่เป็นดินสอแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะได้เนื้อ Product น้อยกว่าตัวที่เป็น pot pot เป็นกระปุกนะคะแต่ว่ามันใช้ง่ายจริงๆเวลาใช้ก็คือเราเกลี่ยๆไปเนี่ยบนเปลือกตาแล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะง่ายมากเลยไม่ต้องมีแปรงอะไรให้วินิสมาหลาเลยเราก็ใช้นิ้วของเราแบบนี้เกลี่ยๆไปมันก็จะได้เบสที่สวยแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นสีแบบม่วง พรำๆแบบนี้ ค่อนข้างสวยทีเดียวเป็นแบบสีโทนธรรมชาตินะคะจากนั้นเนี่ยสาลี่ก็จะตบด้วยเจ้าตัวนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น favorite ของโปรดเหมือนกันก็คือ eyeshadow ของ Bobbi Brown นะคะเป็น Shimmer Wash ตัวนี้เบอร์ ยี่สิบสาม เป็น Heather Mauve นะคะเป็นสีธรรมดาแบบนี้เองสีเงินเงินแบบนี้แต่พอเวลาเรา ตบทับ eyeshadow base ตัวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มันจะเป็นสี ลักษณะแบบนี้ คือเนื่องจากว่า eyeshadow ตัวนี้เป็น Shimmer Wash ความ Metallic ของมันจะแบบ สุดเลยนะคะมันจะแบบว่าอยู่บนตาแล้วมันจะแบบ metallic สวยจริงๆนะคะ eyeshadow ของ Bobbi Brown เนี่ยเป็น eyeshadow โทนธรรมชาติเราจะไม่เห็นสีที่แบบจัดจ้านเหมือนพวก NARS เหมือนพวก Urban Decay ไม่ใช่แบบนั้นแต่เขาจะเป็นโทนธรรมชาติที่แบบมันเหมาะกับชีวิตประจำวันที่แบบว่าทาไปแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากทาไปแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะมันจะแบบดูไม่สวยเพราะว่ายังไงเราก็คุมโทนมันได้อยู่แล้วมันใช้ง่ายนะคะก็อายแชโดว์คู่นี้เนี่ยเป็นแบบ go to ของสาลี่เลยวันนี้สาลี่ก็ใช้สองตัวนี้ในการแต่งตาวันนี้ด้วยมันง่ายแล้วมันก็แบบรวดเร็วมากมันไม่ต้องใช้อะไร มากมายมันก็จบแล้วก็ได้ลุคที่แบบออกจากบ้านไปแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะพูดถึงอายแชโดว์ของ Bobbi Brown ไปแล้วสาลี่จะพูดถึง trio ตัวนี้ของ Bobbi Brown บ้างนะคะสาลี่ได้มันนานมากแล้วทั้งสามสีนี้สาลี่ชอบหมดเลยเป็นสีที่ใช้ง่ายนะคะอายแชโดว์ของ Bobbi Brown มันราคาแพงก็จริงแต่ว่าคุณภาพมันมันอยู่สูงจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีสีจัดจ้านแต่ถ้าพูดถึงอายแชโดว์ที่เป็นโทนธรรมชาตินะสาลี่ยกให้เขาเลยค่ะก็คือสีนี้เป็นสีขาวเนี่ยสี bone เนี่ยสาลี่เอามาใช้เป็นไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากๆอ่ะคือมันขาวแต่แบบ มันไม่ขาวเวอร์แล้วมันก็ไม่ออกเหลืองจนเกินไปนะจริงๆถ้าสี Bone หมดเนี่ยสาลี่จะซื้อไซส์จริงเลยด้วยซ้ำไปนี่คือแบบชอบมากจริงๆนะคะใครที่กำลังมองหาไฮไลท์สีขาวเนื้อด้านนะสาลี่แนะนำตัวนี้จริงๆ Bone จาก Bobbi Brown เนื้อมันแบบ smooth แล้วมันก็แบบใช้แล้วมันแบบดูเป็นธรรมชาติดูไม่เยอะจนเกินไปจริงๆกำลังจะจบจากอายแชโดว์แล้วค่ะแต่ว่าสาลี่ขอพูดถึง palette palette นี้นิดนึงนะคะเป็น palette จาก Wet n Wild Color Icon ค่ะสีม่วงแบบนี้สาลี่ทำ tutorial ให้ดูแล้วสาลี่ว่ามันเป็นม่วงแบบม่วงฟุ้งฟิ้งอ่ะเออเวลาแต่งออกมาแล้วมันแบบน่ารักงุ้งงิ้งดีนะคะลองไปดู tutorial ได้นะจริงๆแล้วเราเล่นสีสันบนดวงตาของเราก็ได้นะคะแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องฉูดฉาดจนเกินไปนะเจ้าตัวนี้เป็น palette ที่แบบเอามาแต่งให้ดูแล้วแบบเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราสามารถทำให้ตาเราดูมีอะไรมีลูกเล่นมากกว่าสีน้ำตาลสีบรอนซ์นะคะเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงบ้างนะคะแต่ว่ายังคุมโทนเป็นโทนธรรมชาติอยู่ไม่ใช่แบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วแบบหืมออกมาจาก Catwalk Magazine ที่ไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะก็สำหรับใครที่กำลังเบื่อสีอายแชโดว์โทนธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลบรอนซ์อะไรแบบเนี้ยอยากลองมาเปลี่ยนสีอื่นบ้างสลีก็แนะนำลองดูสีม่วงแบบนี้จาก Wet n Wild ดูค่ะ ขอพูดเรื่องอายไลเนอร์กันบ้างนะคะสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสลี่ได้เจออายไลเนอร์ตัวใหม่ที่แบบว่ามันทนแดดบ้านเราทนเปลือกตามันๆของสลี่เนี่ยแหละนะคะเป็น Liquid Eyeliner เจ้าตัวนี้นะคะยี่ห้อของเขาก็คือ Cat Girl นะคะเอา packaging มาให้ดูด้วยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นหูกับชื่อนี้หน้าตา packaging น่ารักไหมนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วแต่ร้านหิ้วนะคะบางร้านก็จะขายอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Make in Korea ก็เป็นอายไลเนอร์ที่สลี่ชื่นชอบมากทีเดียวเพราะว่ามันค่อนข้างทนนะคะสลี่ชอบเอ่อ Stella Stay All Day Waterproof Liquid Liner ตัวนั้นมากเลยเพียงแต่ว่าเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งหัวพู่กันเนี่ยมันจะเนื่องจากว่ามันเป็นหัวเมจิกตัวนั้นเนี่ยหัวมันจะทู่แล้วเวลาที่เราเขียน wing ตรงหางตาเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากเจ้าตัวนี้เนี่ยทนพอๆกับ Stella เลยค่ะแล้วก็หัวเนี่ยเป็นหัวแบบพู่กันนะคะฉะนั้นมันจะคงรูปได้ค่อนข้างดีอันนี้เป็นเส้นแบบหนาๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวสลี่วาดเส้นบางๆให้ดู อ่ะเป็นแบบนี้คือมันแบบสามารถ control ได้ทั้งหนาและบางแล้วก็หัวพู่กันมันยังเขาเรียกว่าคงรูปถึงแม้ว่าเราจะใช้ไปนานแล้วก็ตามนะคะค่อนข้างชื่นชอบแล้วก็ราคาถูกกว่า Stella เยอะเลยอันนี้เป็นตัวที่สาลี่เลือกใช้จริงๆเวลาที่ต้องการความมั่นใจว่าอายไลเนอร์ของฉันเนี่ยมันจะอยู่ติดอยู่ทนแล้วมันก็จะไม่เลอะแนะนำจริงๆเจ้าตัวนี้ มาสคาร่ากันบ้างค่ะเดือนนี้สาลี่มีมาสคาร่าโปรดอยู่สองตัวนะคะจะเริ่มจากตัวแรกก่อนตัวนี้ก็คือ ซี เอ Perfect Action Mascara Waterproof นะคะก็เป็นฝาสีน้ำเงินแบบนี้จริงๆรุ่นนี้มีทั้งฝาสีออกเหลืองออกชมพูก็มีนะคะสาลี่เป็นคนที่แบบใช้มาสคาร่าก็จะต้องเป็น waterproof ตลอดเพราะว่า อย่างที่บอกบ้านเรามันร้อนแล้วก็เปลือกตามันแล้วก็เหงื่อออกเยอะนะคะตัวนี้เนี่ยแบบว่า พิสูจน์มาแล้วว่าทนทนจริงๆ มีมาสคาร่าหลายๆตัวที่ drugstore ที่เคลมมาว่าเป็น waterproof กันน้ำ แต่พอเวลาใช้จริงก็ยังเลอะอยู่ ตัวนี้เนี่ยโอเคเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีปัญหาเปลือกตามันเหมือนสาลี่ปัดมาสคาร่าแล้วมันแบบมีรอยคล้ำๆดำๆตอนบ่ายๆเนี่ยลองเจ้าตัวนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้สาลี่ใช้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่า volume มันได้กำลังดี ความยาวมันโอเค คือดีทุกอย่างในหนึ่งแท่งนะคะ ลองดูเจ้าตัวนี้ที่เขาเคลมไว้ว่ามันดีจริง มันดีจริงสาลี่พิสูจน์แล้ว อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นของคลินิกค่ะ เป็นคลินิก Bottom Lash นะคะสาลี่เอามาทาเป็นขนตาล่างที่ขนตาล่างถามว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากการใช้มาสคาร่าพวกนี้ยังไง คือมาสคาร่าพวกนี้เนี่ยหัวแปรงมันค่อนข้างจะใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าเราพยายามเราก็สามารถปัดขนตาล่างได้ดี แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยขนแปรงเนี่ยมันเล็กมากนะคะสาลี่เวลาที่ใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าขนตาเด้งตั้งแต่หัวจดปลายจริงๆ เพราะว่ามันซอกซอนไปแม้กระทั่ง ขนตาตรงเนี้ยตรง โคนตรงเนี้ยตัวริมสุดเส้นแรกสุดเนี่ยมันไปถึงนะคะ รวมถึงเส้นสุดท้ายตรงเนี้ยซึ่งมันจะแคบมากเลย มันเป็นตัวมุมอับตรงเนี้ยค่ะ มาสคาร่าแปรงมาสคาร่ารุ่นอื่นๆอาจจะเข้าถึงลำบาก แต่เจ้าตัวเนี้ยเข้าถึงเส้นแรกยันเส้นสุดท้ายสาลี่แนะนำจริงๆ แล้วแบบมัน มันให้ความแตกต่างจริงๆนะ เวลาที่เราปัดขนตาแล้วแบบว่า ตามดูโตขึ้นอะจริงๆนะ แล้วก็เป็นมาสคาร่าที่แบบไม่เลอะ สามารถทาที่ขนตาล่างแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันก็แนะนำมาถึง blush on กันบ้าง อันนี้เนี่ยรู้สึกผิดมากเลยที่แบบว่าทำซ้ำ <laughs> เพราะว่าเดือนก่อนวิดีโอครั้งที่แล้วเนี่ยสลิก็พูดถึงเขานะคะ Hourglass Ambient Lighting Blush ตัวนี้ เออ นะ <laughs> ชื่อของมันยาวนิดนึงนะคะ ชื่อสีของเจ้าตัวนี้ก็คือ Luminous Flush ค่ะเป็นชมพูกลางๆที่แบบไม่จ๋าจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป วันนี้สลิใช้มาด้วยนะคะ ที่แก้มตรงนี้ คือเราสามารถปัดให้มันอ่อนก็ได้ แล้วก็ปัดให้มันเข้มก็ได้ ข้อดีของ blush on รุ่นนี้ก็คืออย่างเงี้ย คือเวลาที่เราปัดไป เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบปัดไปแล้วมันจะไม่สวย ปัดไปแล้วมันจะเยอะเกินไป แล้วเวลาปัดไปมันกลืนไปกับสีผิว มันไม่เป็นแป้ง คืออะไรที่เขาบอกว่ามันดีอ่ะ มันดีจริงๆค่ะ blush on รุ่นนี้นะคะ เสียอย่างเดียวคือสลี่อยากให้เขาทำออกมาทำให้ range มันกว้างกว่านี้ ถ้าเกิดเขาทำสีอื่นออกมาเป็นสีแบบชมพู จ๋าๆ เป็นแบบไม่รู้ดีสีชมพูม่วงหรือว่าอะไรสาลี่ซื้อหมดรับรองนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้สาลี่มีในคอลเลกชันอยู่สามอันสาลี่ตั้งใจว่าจะสั่งจะสั่งทุกอันเลย <laughs> จะสั่งเพิ่มนะจาก Sephora เพราะว่าชอบจริงๆ blush on รุ่นนี้ใครที่แบบว่ากำลังจดจ่อจ้องจ้องเฮ้ยมันดีจริงไหมอย่างที่เขาเลื่องลือมันดีจริงใช้แล้วคุณจะหลงรักไปเลยเขาเรียกว่าปัดไปปุ๊บเราไม่ต้องพยายามมากคือ มันจะมี blush on บางประเภทจริงๆที่เราจะต้องปัดแล้วก็ blend แล้วก็เกลี่ยอะไรแบบนี้ตัวนี้ไม่เลยปัดไปแล้วแบบ ดีจริงๆ มาถึงอีกหนึ่ง product ค่ะที่สลี่ค่อนข้างชื่นชอบในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะคะก็คือ Guerlain หรือว่าแป้งมุกนั่นเองสีที่สลี่ชอบนะคะก็คือสีเบอร์สองนะก็คือมันจะมีเม็ดสีเขียวๆอยู่ด้านในด้วยนะคะสลี่เนี่ยมีเบอร์สี่ด้วยนะคะแต่ว่าลองใช้แล้วระหว่างเบอร์สองกับเบอร์สี่เนี่ยสลี่ชอบเบอร์สองมากกว่านะคะรู้สึกว่ามันให้ความสว่างกับผิวหน้าของเรามากกว่านะเดี๋ยวสลี่มารีวิวมีหลายคนถามเยอะแยะเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต่างกับ Hourglass ยังไงนะเอาง่ายๆเลยสั้นๆเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะพกพามันไปไหนมาไหนด้วยเนี่ยสลี่แนะนำ Hourglass มากกว่านะส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวสลี่มาทำวิดีโอให้ดูวันหลังนะเครื่องสำอางจบไปแล้วขอพูดถึงยาทาเล็บนิดนึงค่ะยาทาเล็บในช่วงเดือนที่ผ่านมาสลี่ชอบทาเล็บที่แบบเป็น glitter ค่อนข้างแบบบ้าทีเดียวนะคะ หลายๆคนถามว่าสีเนี้ยสีที่สลี่ทาเนี่ยคือสีอะไรนะคะจะบอกเลยว่าเป็นสีของ โอ พี ไอ Pink Yet Lavender นะคะเป็นยาทาเล็บที่มีทั้ง glitter อันเล็กแล้วก็ glitter อันใหญ่นะคะ glitter อันเล็กเนี่ยประกอบไปด้วยสีชมพูสีม่วงสีรุ้งนะคะส่วน glitter อันใหญ่เนี่ยเป็น glitter หกเหลี่ยมสีชมพูนะคะเวลาทาเข้าไปซ้ำๆกันหลายๆชั้นเนี่ยมันได้เอฟเฟกต์คล้ายๆกับแบบจริงๆนะคล้ายๆกับเอฟเฟกต์ที่สลิไปทำ gel nail ที่ร้านมาเลยอะแต่ว่าเราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยสลี่ทาประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะคะแล้วได้เอฟเฟกต์ออกมาสวยจริงๆบางคนบอกโอ้โห สี่ถึงห้า รอบมันแบบหนาไปไหมพี่มันไม่หนานะคะเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันบางแล้วมันก็แห้งเร็วมากๆฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าโหทาไปแล้วจะหนักเล็บทาไปแล้วจะต้องมานั่งระวังว่ากว่ามันจะแห้งเดี๋ยวมันจะไปข่วนอย่างอื่นซะก่อนฉะนั้นไม่ต้องระวังใครที่แบบว่าชอบชมพูฟุ้งฟิ้งนะคะเป็น glitter นิดๆเนี่ยสลี่แนะนำสีนี้เลยเป็นคอลเลกชันของคุณ Mariah Carey นะคะแต่ว่าสลี่ยังเห็นวางขายอยู่ตามร้านทั่วไป โอ พี ไอ Pink Yet Lavender ค่ะคุยกันถึงเรื่องเครื่องสำอางหมดไปแล้วนะคะทีนี้มาถึง Random Favorite บ้างวิดีโอนี้สลี่มี Random Favorite อยู่แค่อย่างเดียวแต่ว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าเว่นเวอร์มากในช่วงแบบสองเดือนที่ผ่านมาแล้วก็สลี่ลง รูปเขาไปใน Facebook ด้วยหลายๆคนอาจจะค่อนข้างรู้แล้วนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเอากล่องเล็กให้ดูก่อนนะคะกล้วยตากเป็นกล้วยตากที่แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะอันนี้เนี่ยเป็นของฝากจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะจริงๆแล้วนักเรียนของสลี่เนี่ยเป็นจุดกำเนิดให้สลี่แบบบ้ากินกล้วยตากสลี่เป็นคนที่ไม่ชอบกินกล้วยตากด้วยซ้ำไปคือแบบถ้าให้เลือกได้คือแบบไม่กินแต่ว่าพอได้ลองกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยมันแบบว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะแล้วแบบ ไม่รู้ทำไมมันถึงแตกต่างจากกล้วยตากที่เราเคยกินตอนเด็กๆคืออาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยหวานมากก็ได้มั้งคะแล้วกล้วยมันแบบมันเป็นกล้วยเกรด เอ จริงอะกล้วยมันแน่นมันมันอร่อยดีอะค่ะแนะนำสาลี่เห็นเจ้าตัวนี้หลายครั้งแล้วที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตวิลล่าเนี่ยแต่ไม่เคยคิดจะซื้อมาลองเลยเพราะอย่างที่บอกแหละเป็นคนที่แบบไม่ชอบกินกล้วยตากแต่พอแบบนักเรียนซื้อมาให้แล้วลองกินแล้วแบบประทับใจดีมากเป็นโอท็อปที่แบบว่าส่งออกได้เลยอะจริงๆนะแล้วตั้งแต่นั้นมาสาลี่ก็ไปหารสชาติอื่นมากินด้วยเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่ารสอื่นๆก็อร่อยเหมือนกันนะคะก็เจ้าตัวนี้เป็นรสโปรดสาลี่เลยเนี่ยเป็นแบบ ช็อกโกแลต dip เนี่ยเขาเอากล้วยตากลงไปจุ่มในช็อกโกแลตที่แบบรู้สึกว่าจะเป็นช็อกโกแลตมาจากเบลเยียมด้วยอ่ะเออแบบอร่อยมากจริงๆนะรุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่รุ่นสิยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อ Banana Society นะคะเป็นยี่ห้อเดียวกันกับเจ้ากล่องเล็กอันนี้ดูกล่องดิ packaging ยังน่ารักเลยอ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงเขาพัฒนามาเป็นรุ่นช็อกโกแลตเหมือนกันแต่ว่ามีแอลมอนด์ด้วยอ่ะเขาบอกว่าใช้วัตถุดิบที่คัดสรรมาแล้วเกรด A ทั้งนั้นเลยแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะแอลมอนด์มันกรุบๆแล้วแบบช็อกโกแลตมันก็หวานกำลังดีผสมกับกล้วยที่แบบเนื้อนิ่มๆไม่หวานมากจนเกินไปมันแบบอืมนะอีกอันหนึ่งเพื่อนๆบอกว่าถ้าพี่สาลี่ชอบชาเขียวจะต้องลองนะคะมันก็คือแบบเป็นกลิ่นชาเขียวแบบนี้นะเดี๋ยวสาลี่แบบแกะให้ดูเลยดีกว่ามีตัวอย่างเพราะว่าชาเขียวเนี่ยอันนี้กล่องที่สองแล้วนะ เป็นลักษณะแบบนี้ ก่อนแกะให้ดูใจเย็นใจเย็นนะอันอื่นเนี่ยไม่มีไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะว่ากินหมดไปแล้ว <laughs> กล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วจริงๆบอกได้เลย อันนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นว่ามันน่ากินอ่ะสลิปเปิดมาแล้วแบบเฮ้ยดูแพงว่ะดูเหมือนแบบเป็นขนมที่มาจากญี่ปุ่นนะเออเขาใส่ใจในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ดีอะค่ะแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายเป็นอีกอันนึงนะคะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อจิราพรรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เคลือบสตรอเบอรี่แล้วก็ไม่ใช่สตรอเบอรี่ธรรมดานะเป็นสตรอเบอรี่จากญี่ปุ่นน่ะคือสลี่ว่า packaging เขามันมันเป็นหน้าเป็นตาให้สำหรับประเทศเราดีใครอยู่พิษณุโลกมากดไลค์วิดีโอนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะคนอื่นเขาจะได้รู้ว่าเออประเทศไทยมีของดีแล้วก็สลี่ว่ามันเป็น snack ที่แบบอิ่มอ่ะกินไปแล้วอิ่มเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นกล้วยแน่นๆแล้วแบบมันให้คุณค่าทางอาหารดีนะคะคือบางทีเราไปกินป๊อกกี้เนี่ยมันอร่อยก็จริงแต่ว่ามันไม่อิ่มนะคะแล้วคุณค่าทางอาหารสลี่เชื่อว่ามันไม่เยอะเท่ากับเจ้ากล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้แน่นอนนะคืออยากให้ช่วยกันสนับสนุนนะเออมันดีจริงๆนะใครที่แบบชอบกินของขนม snack มาจากญี่ปุ่นอะลองหันมากินอันนี้บ้างเอ้ยตื่นเต้นอะ <laughs> เวลาคุยเกี่ยวกับอาหารเวลาคุยเกี่ยวกับขนมเนี่ยวันหลังจะเปลี่ยนช่องละช่องพาชิมกันบ้างนะเออไม่ได้พาสวยแล้วพาชิม <laughs> วันนี้สลี่จะไปแล้วนะคะเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย